สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปดูผ้ากัน อันนี้คือเราเจอกันแทบจะทุกวันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเพิ่งจะมาถ่าย YouTube ลง นี่เดี๋ยววันนี้จะพาไปตะลอน ดูผ้า
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากทุกคน เรารันงานกันแบบหนักมาก
ตอนนี้เรามากินข้าวกันนะคะ ก่อนที่เราจะไป consult นะคะ กับร้านตัดเสื้อผ้า ถ่ายเยอะมาก ถ่ายเหมือนคือกะอยากกลับมาตัด แต่ว่าไม่ได้ตัด จริงๆมีเยอะเลยที่แบบถ่ายคนเดียวตอนกูจะย้ายบ้านกูก็ถ่ายนะ นี่นี่นี่
มึง โอเค กูจะพูดว่าถ้าสมมติว่า ตอนคุยงานอะไรเงี้ยกูจะขอเขาแบบ ตั้งกล้องบ้างนู่นนี่นั่น
ถ่ายได้ไหมคะ อ๋อได้แหละแต่ก็แบบได้แหละแต่ไม่ต้องอาจจะเห็นแค่แบบ ไม่ก็เห็นแค่เรา
บางทีก็
เห็นแค่เราก็ได้
อืม
ได้ นะกูหาตัวเองก่อน เดี๋ยวนะกูหาตัวเองก่อน
อืมใครแม่เหรอเนี่ย
กูไปกับพี่กูสองคน
คือมันปิดแบบปิดหมดเลยอ่ะ
มึงมันหนักมาก เดี๋ยวนะหาคลิปก่อน กูจะพูดคนเดียว
โอ้ยน่าดีออก
น่าตลกมากเดี๋ยวกันนะ ไม่ค่อยโหลดเลยเนี่ย
แบบห้องกูสวยว่ะ
เนี่ย พูดคนเดียวนี่คือนี่ไม่ได้ส่งให้ใครนะ
นี่คือกินอะไร
กินไอติม <laughs> นี่คือไม่ได้ส่งให้ใครนะเก็บไว้ในเครื่องคนเดียว ไม่ได้ลงเลยเนี่ย ไม่ได้ลงใน close friend ด้วย
กูอะเป็นคนชอบถ่ายแล้วว่ากูอะชอบลง
กู
ชอบถ่ายแล้วก็ชอบลง
ช่วงหลังอะกูถึงลงมากขึ้นแต่ลงใน close friend คือเห็นว่าถ้ามึงเห็นอะ
จริงๆอันเนี้ยเอาไปลง
เนี่ย
story ในไลน์ก่อนก็ได้แบบว่าปิดแบบใส่
ได้ ภาพ
ถึงแล้วค่ะทุกคน แท็กมาแท็กมาแท็กมาแท็ก
ยูทูบเบอร์
อืม คิดแล้วก็ต้องทำเลย โหแค่มาถึงก็คือปวดหัวแล้วอะ ไม่ไฟ
ไหล่19ก็เท่ากับเสื้อเชิ้ต
อืมเมื่อวาน
19ประมาณ
ประมาณ
15 18 9 9
คือสายชาร์จดีๆไม่ใช่ใส่วัด สายวัดกุ้งเป็นแบบมินิมอลนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่มินิมอล
นี่อ้วนมากเลยอะไรอ่ะ
นี่คือ vlog ในหนึ่งวันของเรา ว่าวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง